สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรนะคะ สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อาจารย์เป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวมังกรคนมีคู่ก่อนนะคะ ค่ะเรามาเช็คพลังงานของไพ่นะคะว่าไพ่จะบอกเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรว่ายังไงนะคะ พลังงานไพ่นะคะ ท่านได้ไพ่เพจเพนทัเคิลนะคะ เจ็ดเหรียญ น่าจะ การได้ข่าวดีนะการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยคุณจะได้ message ได้ข้อความจากเขากลับมาก็ได้เหมือนคุณรอใครบางคนอยู่นะคะความเหงาความเศร้ามันเกาะกินใจพอสมควรนะคะ Wheel นะคะ Wheel of Fortune กงล้อชะตานะคะ ชีวิตคนเราก็ หมุนวนผันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะอยู่ที่ว่าจะหมุนขึ้นหรือหมุนลงแต่ณตอนนี้มองว่าน่าจะหมุนไปในทางที่ดี ผันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะก็มองว่าคนนี้ เขาจะกลับมาเติมเต็มความรักให้คุณได้สิ่งที่คุณรอย่อมสมหวังอย่างแน่นอนอ่าหรือถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภเงินทองก็น่าจะสมหวังด้วยนะคะไพ่ออกมาดีมากเลยค่ะกงล้อมหาสมบัติบวกไพ่เงินนะ เก้าเหรียญราชินีเหรียญเจ็ดเหรียญอุ้ยเหรียญทั้งนั้นเลยเด็กถือเหรียญอีกต่างหากเออ ต่อไปนะคะอ่า พลังงานของคนคนนั้นล่ะเขาคิด หรือ จะทำอะไรยังไง take action แบบไหนต่อไปกับคุณนะคะ เขาคิดจะทำยังไง ไพ่ Star นะคะอย่าเพิ่งบอกว่าเทนะคะถ้ามีไพ่ขยายดีอ่าแน่นอนค่ะไพ่เจ็ดไม้เขากำลังมี action ที่จะต้องเหมือนกับ ถ้าไพ่ขยายดีจะแปลว่าเติมเต็มความรักนะกลับมาเปิดใจกับคุณนะอ่าภาพแบบนี้แปลว่าถูกเปิดเนาะเปิดใจค่ะนะคะแต่ถ้าไพ่ขยายเสียก็แปลว่าถูกเทได้เหมือนกันอ่าไพ่ว้าวดวงคุณดีอ่ะปังเลยค่ะราชาเหรียญขึ้นอีกแล้วนะคะอ่าสิบถ้วยอีกต่างหากนะคะไพ่ Family ที่สมบูรณ์แบบนะคะถึงแม้จะมีพลังงานเจ็ดดาบก็จะแปลไปในทางที่ดีขึ้นว่าใช่ค่ะอดีตเขาอาจจะทำอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นอ่าทำความเขาเรียกว่า ไม่ซื่อสัตย์กับคุณแหละเขามีความ ทำอะไรลับหลังในทางที่ไม่ดีนะคะที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เขาจะกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีละจะกลับมารักคุณเติมเต็มความรักให้คุณจริงใจกับคุณมั่นคงกับคุณค่ะไพ่ราชาเหรียญกับสิบถ้วยนั่นเองนี่คือ take action จากเขานะคะอ่าเรามาดูใจของคุณบ้างค่ะ ชาวมังกรคุณล่ะคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้บ้างนะ ชาวมังกร คนมีคู่นะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขาอ่าราชาราชาดาบคุณยังมั่นคงกับเขานะ Emperor ด้วยแต่ก็มีความน้อยใจอ่านะอ่า The High Priestess อืมน้อยใจถึงขั้นอยาก หนีไปบวชละ <laughs> อยากอยู่คนเดียวก็มีบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อมันไม่ได้ดั่งใจไม่ได้เป็นดังที่คิดที่ฝันนะคะเราจะอยู่แบบคนไร้ค่าไม่ได้ละ คุณมีความรู้สึกแบบ เมื่อใครไม่เห็นค่าก็ไม่จำเป็นต้องไปฟูมไฟายอะไรหาเขาอีกต่อไปนั่นคือความคิดของคุณนะมันก็มีทั้งแบบบางครั้งก็รอบางครั้งก็อยากให้ความสมหวังเนี่ยมัน ยัง เป็นไปได้แต่บางครั้งคุณก็ท้อคุณก็อยากจะปล่อยวางขออีกใบค่ะ อ่าแต่คุณก็วางได้ไม่จริงอะค่ะเพราะไพ่ Empress จริงๆอะลึกๆคุณก็ยังคิดว่าเฮ้ยเขาคนนี้แหละใช่คู่เราแล้วล่ะ และมีโอกาสจะเป็นคู่จริงๆนะคะเพราะว่าตามตำนานแล้ว Empress กับ Emperor เนี่ย เขาก็คือคู่สามีภรรยากันในตำนานไพ่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อดวงคุณเปิดอย่างเงี้ยแน่นอน sense ลึกๆต้องบอกคุณคุณเป็นคนมี sense พิเศษมีสัมผัสพิเศษนะคะมีอ่าญาณพิเศษมี sense sense ที่หกนะอ่าสัมผัสได้รู้แหละว่าคุณ มีช่วงจังหวะที่จะต้องชดใช้หนี้กรรมเก่ากันเหมือนกันวิบากกรรมเก่าที่จะต้องเจอเจอกว่าจะผ่านพ้นไปได้อาจจะเจอรักซ้อนรักสามเศร้าอะไรหลายๆอย่าง ที่เข้ามาทดสอบ จิตใจทดสอบความรักของพวกคุณว่าจะ ผ่านเคราะห์กรรมในเรื่องของความรักนี้ไปได้ไหมแต่ในที่สุดแล้วนะคะอาจารย์มองว่าไพ่พระฤาษีถือตะเกียงนี่แหละมันอาจจะเป็นเรื่องของการชดใช้กรรมเก่าและการปฏิบัติธรรมการทำกรรมดีอ่ะนะคะอาจารย์เชื่อนะในเรื่องการทำกรรมดีเนี่ยมันสามารถทำให้ดวงคนเราเปลี่ยนได้ดีขึ้นคุณสังเกตจากลายมือคุณก็ได้ ลายมือคุณถ้ามีเส้นต่อเส้นวาสนาขึ้นไปนั่นแหละดวงคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะโอเคเรามาเติมด้วยไพ่ อนาคตว่า คุณสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นจริงไหมแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ ในอนาคตอันจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรต่อนะคะ ไพ่ Queen of Cups Judgment ไพ่ดีมากๆเลยค่ะ อัศวินไม้ สิบไม้เท้า ใบสุดท้ายค่ะ อ่ะ Tower ขึ้นมาทำไมนะคะ อาจารย์ขอดูหลังไพ่นิดนึง ถ้าหลังไพ่ดี Tower แปลว่าการจบปัญหาการเปลี่ยนใหญ่ๆเกิดขึ้นพลังงานของดาวอังคารเลยนะคะ ดู อ้าว ดีค่ะ สองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าแปลว่าการกลับมา พูดคุยปรับความเข้าใจกัน อ่า นะ การที่มีเป้าหมายไปข้างหน้าร่วมกันนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ไพ่ก็จะสรุปบอกว่า Judgment นี่จริงอ่ะ สี่ใบนี้มันดีแล้ว แต่มามีประเด็นใบสุดท้ายนะคะ ราชินีถ้วยความรักความหวังที่คุณคาดหวังมันเป็นไปได้อยู่แล้ว Judgment คือการประกาศข่าวดี การ return การปรับความเข้าใจนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนกับคุณณตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศ อยู่แห่งหนตำบลไหนก็แล้วแต่ในที่สุดแล้วความรักก็จะล้อมรวมคุณเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ อยู่ในอ้อมกอดซึ่งกันและกันฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค Tower ไปให้ได้ผ่านความ ที่อาจารย์บอกละค่ะ เคราะห์กรรมแห่ง แห่งดวงรักค่ะ ดวงความรักบางคนมีเคราะห์กรรมเก่ามาทดสอบ ว่าพวกคุณฝ่าฟันมันได้ไหม ซึ่งพวกคุณฝ่าฟันได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรก็จะเมื่อผ่านวิบากกรรมเก่านี้ พวกคุณก็จะสมหวังในรักนั่นเองนะคะ โอเค ขอต่อด้วยดวงคนโสดชาวมังกรค่ะ พลังงานไพ่ดวงคนโสดชาวมังกรค่ะ ไพ่สวยนะคะ ไพ่สิบเหรียญค่ะ แต่ก็มีไพ่เป็นประเด็นอยู่ ห้า เหรียญ เด็กถือดาบ แต่เป็นภาพคนส่องกล้องทางไกลนะ หนึ่งดาบ สามดาบ คนโสดนะคะ อาจารย์มองว่าเหมือนยังอยู่ในอาการแบบ อ่า ซึ่งซึมนะ อาการเบื่อเบื่อ อืม เบื่อเบื่อ แต่บางครั้งก็มีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น แต่บางครั้งก็อยากที่จะปล่อยวางละทิ้งนะคะ การทำสมาธิหนึ่งดาบ สามดาบ ความเจ็บปวดในหัวใจ อ่า ถูกแทงข้างหลังแหละค่ะ ไพ่ใบนี้นะ เจ็บปวดค่ะ เขาอาจจะ ไปชอบใครบางคน นะ ไพ่น่าจะอ่านอดีตคุณมาแล้วล่ะ อ่า ห้าเหรียญจริงๆมันจบไปแล้วนะแต่ใจเราบางครั้งอ่ะมันก็ยังมีเจ็บแป๊บๆในหัวใจบางครั้งก็ยังไปส่องเขาดูบ้างว่าเอ้ยเขาคนนั้นอดีตของเราเนี่ย อดีตคนรักของเราคนเนี้ยเขาเป็นยังไงนะเขามีความสุขหรือยัง เออนะแต่บางครั้งคุณก็ปล่อยวางได้แล้วล่ะคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเหมือนกัน คุณก็อาจจะคิดไพ่ใบนี้ค่ะคือการทำสมาธินะ คุณก็อาจจะคิดว่าคนที่ไม่ใช่คู่ยังไงมันก็ต้องไปจากกันสักวันเนี่ยอืมการได้คิดการตั้งสติ นะคะ นั่นก็คือไพ่ที่เป็นอดีตความเจ็บปวดของชาวมังกร ในอดีตที่ผ่านมาเนาะคนโสดแต่ตอนนี้คนโสดแน่นอนแหละแต่มันมีแวบๆคิดถึงเรื่องเก่าๆค่ะช่วงนี้ มันจะมีแวบเข้ามาแน่นอนค่ะพลังงานถึงได้ขึ้นแบบนี้บางทีก็เผลอไปส่องเขาอยู่ก็มีโอเคแล้วปักนี้จะมีใครเข้ามาทำให้คุณแบบ เอ่อมีความกระปรี้กระเป๋าในเรื่องของความรักบ้างไหมสี่ดาบ ราชาถ้วยราชินีไม้เท้า ว้าว The Sun ขึ้นมาดีค่ะ พลังงาน แสงสว่างขึ้นมาแล้วนะคะ ราชินีดาบจากไพ่สี่ใบนี้แน่นอนไพ่สี่ดาบเนี่ย มันแปลว่าสิ่งเก่าๆมันกลับมาไม่ได้แล้วค่ะมันจบแล้วจริงๆนะปลายดาบมันปักลงละปักที่พื้นหิมะละอืมพื้นดินละอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ประเทศที่มีหิมะก็แปลว่าพื้นดินเนาะ อ่ามันจบมันเกมความรักนี่เกมละนะคะแต่ปักนี้จะมีคนเข้ามาค่ะอาจจะเป็นคนชาวธาตุน้ำธาตุ ธาตุไฟธาตุลมเข้ามาก็ได้คนนี้จะเป็นคนมีเกียรติมีชื่อเสียงมีอายุสักหน่อยนะ อายุอาจจะแก่กว่าคุณห้าปีถึง อ่า ห้าปีถึงสิบปีก็ได้นะแต่ก็ไม่ได้มากกว่านั้นเนาะแต่คนนี้มีชื่อเสียงฐานะการเงินการงานดีเป็นคนขยันเป็นคนมี power มีอำนาจและเป็นคนที่แบบ มีทั้งความเมตตามีความเอื้อเฟื้อแต่ก็มีความเด็ดขาดอยู่ในตัวเขาเองนะอ่าถ้าผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่แบบ เอ่อสายอบอุ่นนะอบอุ่นแต่เขาก็มีความเข้มงวดมีความเป็นตัวของตัวเองผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะถ้าผู้ชายเจอก็เป็นผู้หญิงเก่งเก่ง เขาจะไม่ออกในแนวเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะเขาเป็นผู้หญิงออกในแนวทันสมัย แต่งตัวเก่ง สวยงามมีอำนาจมีอำนาจในตัวเขาเองอะไรประมาณนี้นี่ที่คุณจะเจอนะแล้วพวกคุณมี สานสัมพันธ์กันไปมากแค่ไหนนะคะ มีโอกาสที่เปิดตัวเป็นความรักได้ไหมนะอาจารย์เปิดเพิ่มนะเพราะไพ่แค่นี้ยังไม่ได้บอกรายละเอียดไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่สามไม้เท้า เจ็ดดาบ หกไม้เท้า ราชาดาบแน่นอนค่ะ ราชาราชินีขึ้นคู่กันละนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ล่ะค่ะที่จะสานสัมพันธ์นะคะสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยจะมาเติมเต็มความเหงาความอ้างว้างในหัวใจของคุณได้นะคะไพ่เจ็ดดาบสิ่งเก่าๆนะแน่นอนล่ะค่ะมันเคยเจ็บปวดแต่แล้วมันจบไปแล้วไงนะคะคุณก็พร้อมที่จะเปิดรับกับสิ่งใหม่ทำให้ชีวิตตัวเราเนี่ยมีความสุข มีพลังงานของ เอ่อเขาเรียกว่าความสำเร็จเข้ามาในทุกด้านมาสู่ตัวคุณนะเวลาเรามีความสุขในความรักเนี่ยพลังงานด้านอื่นๆมันมีมันมี passion ไปเองเลยนะคะอ่าเรื่องเรื่องงานเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรา active อยากทำโน่นอยากทำนี่แต่ถ้าเมื่อไหร่เราผิดหวังกับความรักใจมันมันจะห่อเหี่ยวมันจะไม่มี passion อยากอยากทำอะไรอ่ะเออมันเหมือนไพ่ใบเนี้ย นะคะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้คุณเป็นอย่างนี้แล้วค่ะเห็นไหมคะมันจะต่างออกไปละนะคะใน ปักนี้นะคะชาวมังกรคุณจะมีความสุขค่ะคนโสดคุณจะเจอคนถูกใจนั่นเองนะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอเติมความรักความสมหวังมี passion ที่ดีจากไพ่นางฟ้า Romance Angel พลังงานไพ่นางฟ้าจะบอกชาวมังกรว่ายังไงเติมความรักให้คุณว่ายังไงนะคะ นางฟ้า Romance Angel นะคะ อ่านี่ไงคะ อ่า past life relationship นะคะ พลังงานความรักจะดึงดูดคนที่ใช่ เข้ามาหาคุณเคมีตรงกันค่ะ chemistry อ่าเคมีตรงกันเข้ามาดึงดูดเข้ามาแน่นอนค่ะอ่า ขอให้คุณเปิดใจนะคะ Free yourself it's time to take back control of your life นะคะอย่ากักขังหัวใจอีกต่อไปอ่ามีคนเข้ามาเปิดใจนะอ่าเปิดใจแล้วก็ ต้องแบบอืมเปิดเปิดใจแล้วเปิดตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่อยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองเหมือนไพ่ใบนี้ไม่ได้นะ Free yourself คือทำตัวเองให้มันแบบอิสระพร้อมที่จะเปิดรับพลังงานที่จะเข้ามา แล้วคนนั้นจะเข้ามาเรียนรู้ เรียนรู้ กับคุณอะอ่าต้องมีการเรียนรู้ต้องเปิดใจกันนั่นแหละค่ะความรักถึงจะเกิดขึ้นได้นะคะไม่ใช่คนหนึ่งชอบแต่อีกคนหนึ่งนิ่งๆมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้คือสองคนจะต้องมีพลังงานเข้าหากันเหมือนไพ่ใบนี้นะเหมือนไพ่ใบนี้นะแล้วคุณก็จะสมหวังในรักและสมหวังในทุกเรื่องเพราะอาจารย์บอกแล้วว่า ความรักพลังงานความรักมันเป็นพลังงานที่จะทำให้คุณมี passion ที่ดีในทุกด้านนั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ขอให้ชาวมังกรและทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกด้านที่ปรารถนาค่ะ โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ